ต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Room ค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Room ค่ะ
วันนี้อยู่กับผู้ใดเนาะ
เชฟเหลี่ยม ค่ะ
ที่ไหนจ๊ะวันนี้
อีสานจ้า
จังหวัด
เชียงใหม่จ้าเชียงใหม่จ้าเชียงใหม่จ้า
<laughs> อีสานบ้านเชฟเหลี่ยมอยู่เชียงใหม่เหรอคะ
สาวจ้าอีสานบ้านหนูอยู่ชัยภูมิจ้า
ห้วยแล้วเชียงใหม่มาจากไสเนาะ
โทษทีจ้าพูดผิดจ้า
แล้ววันนี้เชฟเหลี่ยมจะมาเฮ็ดยัง
ลาบหมูจ้า
ว้ายเมนูโปรดป้าเลยบ้านหลังนี้เป็นของผู้ใดเนาะ
เป็นของป่ากุ้นจ้า
เหรอวันนี้มาทำที่บ้านป้ากุลเหรอจ้า
แม่นแล้วจ้า
อยากกินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยจ้า
ลุย
มือนี่เฮามีคุณแม่สุดสวยจ้า
สวัสดีค่ะ
เริ่มจากอีหยังเนาะ
ก่อไฟ ภาษากลางเรียกว่าก่อไฟ ภาษาอีสานเอิ้นว่า
อีสาน
ดังไฟจ้า แม่นบ่
แม่นแล้วจ้า
หนูเฮ็ดหยังนี่
ดังไฟจ้า
เฮ็ดเป็นบ่
เป็นจ้า
มีอย่างหนึ่งที่หนูเฮ็ดเป็นแท้ๆนะแม่นี่เฮ็ดอิหยังรู้บ่จ้า ใส่ถ่าน
ว่า
เป็นคนเอาถ่านไหมเนี่ย
เอาถ่านไหม
เอาค่ะ
เป็นคนเอาถ่านบ่
ไหนหันมามองสิ เอาถ่านบอ
เน
เป็นคนเอาถ่านอยู่
่ เออ
อ่ะผู้ใดมานี้
ผู้ใดมา
บีบี
บีบีสวัสดีค่ะเร็ว
บีบีคือใครคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆลูก
คือใครคะ
สวัสดีสวยๆอ่ะสวัสดีสวยๆบีบีเป็นไผลูก
อ่ะพี่แนะนำหน่อยสิ
เออเขินเขินอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเอาถ่านใส่นี่ที่คีบ
เป็นหน้าของหนู ค่ะแม่
อ่ะ เอาค่อยๆคีบใส่เบิ่งเด้อไฟเด้อลูกเอาใส่ทั้งข้างก่อนใส่ทั้งข้างเออ
อันนี้เตาอะไรคะ
เตาผิงค่ะ
ห่วย
เตาผิงจ้า
เขาเอิ้นเตาอีหยังคือเอ้ย
อังโล
เตาถ่าน
เตาถ่านเตาผิงเตาถ่านมีใครจะให้เตาอะไรไหมครับ
เตาหน่อย
เอ้า
เตาหน่อย
เอ้ย
เตาหน่อยเตาเตาเตาหน่อย
เกี่ยวอะไรกันวะ
อะไรเป็นเชื้อเพลิงมากเนี่ยคุณแม่
กากบักพร้าว เออ
อันนี้เป็นปราสาทหรือเปล่าไม่ใช่นะ
โมเมน โมเมนจ้า เป็นกากบักพร้าวที่เฮาเฮ็ดขนม ทานขนมเอียเขาเอิ้นถ้าอีสานเอิ้นว่าข้าวเม่าก็คือข้าวกายศาสตร์ เพิ่งแพะพานมาค่ะ
ซึ่งข้าวเม่าเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของเพลงแรปของพวกชุดดำนะครับ
ว่า
ของพวกคนผิวดำ
เออ
เพราะว่าชาวเวียดนามเขาจะร้องบ่อยเลย
ว่า
come on come on come on
คนละอัน แล้วอันนั้น
come on come on
come on come on อันนี้เขา
come on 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 come on
เมา
เอ๊ะ
แทมแทม
เฮ้ เฮาเฮ็ดหยังเมนูหยัง
ลาบหมูจ้า
ลาบหมูจ้ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะเหลี่ยม
เสียงหยัง
เชฟเหลี่ยมเสียงอะไร
เสียงตีกลองปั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 ง
ไว้มาแม่ละมั่วตลอดเลยเสียงอะไร
เสียงฟักหมู
เสียงฟังหมูเล่นมุกจ้า
ไปดูสิใครสับ
ไปดูดิใครสับหมูอยู่
สวัสดีจ้า
ป้าเจี๊ยบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีสานค่ะ
แม่นเว้ากับเว้าลาวนี่นะ
ทำไหนไหนไหนน้ำพริก
คนลาวเนาะคนชัยภูมิ
น้ำพริกแจมหน่อยน้ำพริกจำหน่อยนี่
ขาหนึ่ง
น้ำพริกอันนี้สับหมูไปทำไมคะ
ทำอะไร
จะได้เอาไปทำ
ทำอะไรคะ
เอาเฮ็ดหยัง
ลาบหมูจ้า
โอ้
ลาบหมู
ดูลีลาการสับก็รู้แล้วครับว่าไม่น่ารอด
ดี
อ่ะเอาแค่พอหอมปากหอมคอพอโอเคไหม
อ๋อค่ะ เดี๋ยวป้าเฮ็ดเองเด้อ เดี๋ยวป้าเฮ็ดเองค่ะ
ให้ป้าเฮ็ดนะนี่ดูมืออาชีพมืออาชีพ
เฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อค่ะจะบอกให้
อันนี้ใครมาใครมา
ยาย น้ำแกงยายรู้ไหมคะหนูร้องอะไรมาคะ
เห็นหน้าอย่างนี้ขี้แยร้องไห้
ผิดค่ะร้องเพลงค่ะ
ร้องไงครับ แทมแทม
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งตา แต่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปขี่ควายและขี่รถไถนา แต่อายก็สัญญา จะพาไปกินแกงหน่อไม้
กินอีกแล้วเหรอแกงหน่อไม้สองชามแล้วแทมแทม
ก็อยากกินแกงหน่อไม้อะค่ะ
โอเค
นะน้ำหมากจะย่อยใส่หลาน
เอาซะงั้น ซะงั้น เป็นอย่างเนาะน้ำลายหกกลิ่นหอมหรือไงฮะอยู่กับยายอ่ะอยู่กับยาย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 แย่
จะกินลาบหมูเด้อจ้าให้มันแซ่บก็ต้องกินกับข้าวเหนียวเด้อจ้า
แสดงว่านี่หนูจะเฮ็ดข้าวเหนียวเหรอ
แม่นแล้วจ้า
ทำยังไงต่อเมื่อจุดไฟร้อนแล้วแบบนี้ฮะเชฟเหลี่ยม
เอาหวด ตั้งหวดค่ะ
ดังหัวจ้า
อ๋อ
ฝาปิดค่ะแล้วก็ปล่อยให้ข้าวสุกนะคะประมาณ 30-45 นาทีแล้วจ้ะ
โอ้ยป๋าชอบมากเลยข้าวเหนียวกับลาบอ่ะ เดี๋ยวปรุงให้อร่อยได้ไหมเหลี่ยม
ได้เลย
เชฟเหลี่ยมการันตีว่าอะไร
เชฟเหลี่ยมการันตีว่าอร่อย
โอ้โหท่าเชฟ <laughs> โอ้โหหม้อที่สองกำลังเดือดเลยทำอะไรเชฟเหลี่ยม
ต้มไส้หมูอ่อนค่ะ
เอามาทำอะไรคะ
เอามาใส่กับลาบค่ะ
อยากเห็นยังไรเชฟ จัดให้หน่อยสิ
ได้เลย
เบาๆร้อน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 เดี๋ยวน้ำหยดใส่
โอ้โหดูมีอะไรมั่งมีอะไรมั่งให้แม่บอกหน่อย
มีอย่างแน่ลูก
มี
หนังหมู
หนังหมูจ้า
ตับหมู ใส่อ่อนแล้วก็อย่างนี้เขียวๆลูก
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดกับตะไคร้ใส่ให้ยัง
ต้มไว้ทำไมฮะเชฟ
ดับกลิ่นข้าวจ้า
ของพวกไส้พวกเครื่องในใช่ไหม
ใช่จ้าเหลี่ยมได้กลิ่นหอมค่ะ
เช็คอีกทีได้ไหม
เปิดเบาๆ
โอ้โหเป็นไง
หอมมากเลยค่ะ
หอมแล้วก็ร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> รออีกสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยใช้เวลานานไหมคะ
บอนานจ้า
เหรอจ๊ะข้าวเหนียวล่ะใกล้สุกยังถามแม่สิ
สุกแล้ว
ข้าวเหนียวสุกแล้วจ้า
เดี๋ยวรอชมความหอมใช่ไหมคะ
แม่แล้วจ้า
โอ้ข้าวเหนียวเสร็จแล้วค่ะ
ข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะคะ
อยากจะรู้ว่าจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวต้องให้เชฟ ชิมให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้สิคะชิมพร้อมลาบสิคะ
นี่เรารอต้มลาบนะคะ
ได้เลยค่ะ อธิบายหน่อยเชฟเหลี่ยมตอนนี้แม่กำลังทำอะไรคะ
ซอยหนังหมูจ้า
ซอยไหนคะซอย2ซอย3ซอย4
ซอย12ค่ะ
ซอย12จ้า
เฮ้ยใช่เลย
แหมแทม
เฮ้
แล้วทำไมวันนี้เชฟเหลี่ยมไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ขั้นตอนค่อนข้างยากอะค่ะ
ก็เลย
ไม่ได้
ก็เลยอธิบายแทน
แล้วก็เป็นคนชิม
ขอชิมอีกค่ะ
อันไหนโอ้โห คืนนี้ทำเยอะมากเพราะว่าญาติเยอะใช่ไหมคะ
มันละจ้า
เป็นยังไงเนาะ
มียาจ้า
ราคา
มีบอเจี๊ยบจ้า มีน้องน้ำแข็งจ้า มีน้องบีบีจ้า แม่จ้า
อะไรมั่งลุงอะไร
ลุงอะไรบ้าง
ลุงพวกจ้า ป้าคุณจ้า
ลุงอะไรอีก
ลุงล่าลุงก้าค่ะ
ลุงยา
ลุงยาค่ะ
แมน
นั่นแหละจ้า
ขาดใครไป
ป้ากงป้าแววจ้า
ตอนนี้แม่หั่นอะไรคะยังหนังหมูอยู่มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างในเนี้ย
รู้สึกว่าเชฟเหลี่ยมจะหยิบอย่างเดียว
เชฟเหลี่ยม
อร่อยค่ะ
เชฟเหลี่ยมชิมอย่างเดียวเลย
จับหลาย
แบบหลาย
เดี๋ยวตอนคุกให้เชฟเหลี่ยมคุกให้ได้ไหม
ได้จ้าเดี๋ยวตอนคุกจะสิให้ปรมาจารย์มาสอนนะคะ
รุ่นใหญ่เหรอ
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่คือใครคะ
คุณยายคุณยาย
ยายจ๋าใช่ไหมนี่ยายจ๋านี่ รุ่นใหญ่รออยู่
ใหญ่รออยู่เดี๋ยวสอนให้คุณรุ่นใหญ่สอน
เข้าใจไหม
เหรอยายน่ะ
เดี๋ยวรอตอนคุกเลยนะคะ
ได้เลยจ้า
เย้
ยู ตอนนี้ปรมาจารย์ของเรามาแล้วค่ะยายจ๋า
ยายจ๋า
สวัสดีค่ะสิยาย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยายเขินยายเขิน
ยายเขินยายเขินยายเขิน
อ่ะเขากะทิใส่อย่างแน่แม่
มะนาว
ใส่บักนาวแล้วก็ใส่เกลืออ่ะเกลือใส่ลายบอก อ่ะบ่ลายอ่ะใส่อ่ะพอแล้วก็ใส่บักนาว
นี่รุ่นใหญ่มาทำให้กินนี่เป็นบุญนะเนี่ยเข้าใจไหมเชฟเหลี่ยม
เข้าใจจ้า ขอลองคุกหน่อยได้ไหมคะ
ขอลองคุกหน่อย
ลองเลยเชฟเหลี่ยมให้เชฟเหลี่ยมหน่อยจัดหน่อยเชฟ
ให้เขาเฮ็ดนะแม่ให้ลองเบิ่งลองเช
เชฟ
ฟลอง
นี่เชฟ เป็นไงเชฟ
เป็นไงคะยากบ่
ยากไหม
บ่อยาก
มีความตั้งใจพยายามเข้าจะได้กินไหมเนี่ย
บ่ยากจ้า จะได้มันจะได้กินลูก
เชฟ นี่คนตั้งหน้าตั้งตารอเตะไปหมดเลยเนี่ยรอเชฟเหลี่ยมคนเดียว
สูตรต้องเอา คั่นใส่บักนาวก่อนมันบ่แม่ใส่บักนาว
ใส่เกียร์ใส่
ใส่เกลือเสร็จแล้วก็เอาไปคั่วก่อนให้มันสุกแล้วก็เอามาใส่เครื่อง
ผักใส่
เป็นเครื่องอะไรฮะดีเซลหรือเบนซิน
บิน
แทม
เฮ้
เดี๋ยวไปโดนไฟแป๊บหนึ่งเด้อจ้า
โอเคเดี๋ยวกลับมาแทม
ตอนนี้ไปโดนไฟมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วยายจะทำอะไรต่อคะ
เจจะคั่ว
คั่วบ่แม่น
คั่วปรุง
ใส่ข้าวคั่วก่อน
ปรุง ใจจากขัวก่อนจ้า
จ้าข้าวคั่วนี่ก็เฮ็ดหยังคั่วเองบ่
ขัวเองจ้า
อันยังอีกบ่เนี่ยแม่
เอาใบผักมาใส่แล้วก็ต้องเบ่งไว้ให้พริกดู
ใส่ใบผักก่อนไม่ใส่พริกผงก่อนเหรอ
เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบ่งหมูที่จะไม่เผ็ดให้หนูใช่ไหม
หนูกับบีบีค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ยายชิมแล้วเป็นไงบ้างยาย
จาง
จางยังบอกแซ่บเดี๋ยวยายจะปรุงเพิ่มใช่ไหมคะน้ำปลาผงชูรสหน่อยจ้า อ้าวคุณยายใส่อะไรเพิ่มเติมคะน้องเชฟเหลี่ยม
ปลาน้ำ
นี่น้ำปลาแล้วก็อันนี้
น้ำปลา
ผง
ต่อ
ค่ะ
นัว
ด้วย
ผงนัวจ้ะผงนัว
นี่ใส่แบบไม่ต้องกองกันเลย รับรองว่าอร่อยแน่นอน
โห
เดี๋ยวแบ่งให้เด็กๆค่ะ
ตามความชอบตามความชอบ
ตามความชอบ
เดี๋ยวซิมแม่ซิมก่อนค่ะ ลุงบอกอยู่หลังตู้เย็นน่ะ
ผงชูรสละลายยัง
แซ่บแล้วแม่แซ่บอีหลี
มาไงเชฟเชฟว่าไงเชฟ
ก็เอาอันนั้นเลยอันต้อยน่ะ
เชฟว่าไง
เออ เยอะใส่โอ้ยหลาย
แบบ
ตอนนี้ใส่เครื่องในแล้วนะครับ
ข้างในแล้ว
จับหลายจับหลาย
แซ่บหลายแซ่บอีหลีบ่ลูก
มันจะเป็นนี้จะขึ้นดิ
อันนี้เชฟไม่ได้จะชิมใช่ไหมเชฟจะกินจริงใช่ไหมเชฟ
เชฟหิว
เจ็บหิว
เชฟหิว
คุณเติร์ด
ตักใส่เลยจ้ะ
นี่ของเชฟเลยเนี่ยแบ่งไปก่อน
แม่เอาพวกนี้ให้มันหลายๆ
ไม่ใส่ผักไม่ใส่อะไรเลย ใช่ไหมครับ
ค่ะต้องเช็คกับเพื่อนๆค่ะ
ตอนนี้ใส่อะไรคะ
ใส่พริกค่ะอันนี้ก็
ค่ะ
ใส่พริกใส่พริก
ตามใจเลยค่ะตามความชอบ
ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดเยอะ
มากเผ็ดก็ใส่เผ็ดหลายมากเผ็ดน้อยก็ใส่เผ็ดน้อย
พอแล้ว
ไอ้อย่างแม่
ผักใบผัก
ใบผักใบผักอยู่ไหน
ใบพัก ใบพักอันนี้
น้ำเชฟใส่ที่เชฟ
เชฟเป็นคนใส่นี่บ่ต้องเด็ดแล้วลูกใส่เลย
แมงหลายผู้รวน
นี่โอ้โหน่ากินมาก วันนี้นะฮะได้ปรมาจารย์รุ่นใหญ่มาทำให้กินนะคะ
ขอบคุณเด้อยายจ๋า
จุ๊บยายหน่อยดิ
จ้า
เอ้
ชื่นใจ
ยมันเคี้ยว
อย่าบอกเขาได้จุ๊บหนูแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วคุณทองไปป้าฟัดหนูอยู่ดีค่ะ
แฮมแฮม
แฮ่
อ้าวพอบัดนี้อ้าว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวหนูจะป้อนยายด้วยจ้า
อย่าเอาหลายเด้อ
อาม
ถามยายยังถามยายยัง
เดี๋ยวหนู
แซ่บบ่
แซ่บบอจ๋า
แซ่บ แซ่บจ้า
แซ่บบอจ๋าแม่
แซ่บหลายค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
จานนี้ confirm ว่าอร่อยจากเชฟเดีย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำพริกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะยาย ขอบคุณค่ะแม่
จุ๊บยายอีกทีได้ไหมนานๆเจอที ลุมจุ๊บยาย ชื่นใจไหม
ชื่นใจจ้ะ
เดี๋ยวมันร้อน ยายเจ้า คุยกับเขาดูกล้องนั่งเรียงมา มัน หน่อไม้ใช่ไหม
มาใครมากินกันนั่นบ่
ลมเบิ่งน้ำมันหอมจะกิน
เอา